ก็สวัสดีทุกท่านนะครับถ้ากำลังรับชม เค เจ Channel นะแล้ววันนี้เราจะมาเล่น โอเคครับก็วันนี้เราจะมาเล่น ก็วันนี้เราจะไม่ได้มาเล่น Minecraft นะแต่เรามาเล่น Plants versus. Zombies การภาคหนึ่งกันนะฮะโอเคครับก็เกมนี้จะเป็นยังไงไปดูกันเลย ก็ตามไม่เห็นเลยฮะ ใครไม่ได้เรื่อง ก็ครั้งที่แล้วผมก็แค่ล้อเล่นเฉยๆนะฮะ ขอโทษนะ ขอโทษนะ คือตอนนี้นะผมแค่ล้อเล่นเฉยๆนะวันนี้ผมจะมาเล่นไมน์คราฟนะไม่ใช่ละ ก็อันที่จริงฮะแบบนี้คือแบบหากระดาษนะฮะโอเคครับก็ผมจะไปหากระดาษทิชชู่นะฮะโอ้ยเช็ดก้นนะฮะ ถามว่าทำไมต้องเอาเช็ดก้นเลยเหรอตอนนี้ฮะ คืออือเราเนี่ยโอ้นั่นไง เจอแล้วครับอันหนึ่ง หนึ่ง เก็บทุบแล้วได้ฮะหนึ่งอันนะโอเคได้แล้วหนึ่งอันผมกำลังจะไปหาต่อนะ ก็แต่ละที่นี่จะไกลมากนะไม่รู้จะไกลอะไรกันนักกันหนานะฮะก็เดี๋ยวผมต้องไปรู้ว่าว่าผมจะต้องทำอะไร ก็ครับคิดในแง่ลบแล้วนะครับเล่นขนาดนี้ไม่ต้องเล่นเลยมั้ง เดี๋ยวซูมขนาดนี้ วิ่งไม่ได้กระโดดเอา มากระโดดรัว ผมไม่ไหวแล้ว ผมผม ใครที่เวียนหัวคลิปนี้ก็ต้องขอโทษด้วยนะคือแมปมันเป็นแบบนี้แล้วผมจะหากระดาษเจอไหมเนี่ย ผมนะจะลองไปดูอยู่ฝั่งนู้นนะ สวัสดีชูก้า Eating sugar no papa Telling lie no papa Open your mouth ร้องเพลงอะไร ก็นะครับคุณผู้ชมมาก็ ตอนนี้ผมไม่แน่ใจแล้วผมจะไปไหนนะเพราะ ยังไงคลิปนี้มันแบบ ช้าต้องขออภัยด้วยนะเพราะว่ามันหาย โอ้ย ไม่ไหวแล้ว กว่าจะมาถึงนาน อะไรจะเจอกระดาษแผ่นที่สอง มีสามแผ่นใช่ไหม มีแปดแผ่นว่าจะให้เลือกว่าจะเอาแผ่นไหนบ้าง ตอนนี้ขนาดแผ่นที่สองกูยังหาไม่ ทุบนะฮะ เขาให้ทุบได้ เขาให้เขาให้ทุบได้นะเป็นอะไรที่ดีมากเลยแต่ว่าหากระดาษไม่เจอ เออเออ ดาบอยู่ไหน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 เอ้ยนี่ไงเจอแล้วแผ่นที่สองโอ้ยก็จะหาเจอสองนะฮะแผ่นที่สามแผ่นสุดท้าย แผ่นสุดท้ายบนโลกใบนี้ โอเคครับก็ ผมจะไปถึงไหมเนี่ยชาติเนี้ย โอ้ยไม่ไหว ขอร้องละแผ่นที่สามแผ่นที่สาม ขอร้องละแผ่นที่สาม แผ่นที่สามแผ่นที่สาม เย็บแผ่นที่สาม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 เจอแล้วแผ่นที่สาม จบเกมแล้วใช่ไหมอะไรวะทำไมง่ายจัง แผ่นที่สาม แผ่นที่สาม แผ่นที่สามแผ่นที่สามแผ่นที่สามเอออ้าโอ้ยโอ้ยโอ้ยเอาเอา จบแล้วเหรอ อืมไวมาก ก็สำหรับวันนี้ใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะแล้ววันนี้สวัสดีครับบ๊ายบายเจอกันใหม่คลิปหน้านะ เป็นเกมที่ปวดหัวมากนะสำหรับแบบนี้อะไรวะทำไมแค่นี้มันง่ายจังเลย ก็ครับ